ไปก่อนครับพี่น้องครับหัวผึ้งไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่เลยนะครับ ภาพโอเคไหมครับท่านครับ
โอเคครับ
กล้องให้ผมด้วยนะครับ
มาตรฐานครับ
<laughs> ISO เปล่าครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกนะครับวันนี้มาตามผึ้งกับพรานต้นเช่นเคยนะครับก็เมื่อวานไปแล้วแต่แห้วนะครับเดินขาลาก <laughs> เลาะมาเรื่อยนะครับมาเจอนี่นะครับ คนภาคกลางเรียกเครือสะอึกนะครับ <laughs> แต่ชื่อบ้านผม พูดไม่ได้ครับ <laughs> พรานต้นจะพูดนะครับ <laughs> นี่ครับเจอตัวอยู่นี่นะครับ
พูดแล้วฮากระจายครับ
หลายตัวนะครับ หาแตกเลยครับเอาไปไหนวะเนี่ยผึ้งอ่ะโอ้โหจับให้ทายหน่อย นี่นะครับ หลายตัวครับบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวดูว่าจะบินไปทางไหนนะครับเดี๋ยว ตามครับขอให้เจอครับขอสักรังครับวันนี้นะครับไปครับพี่น้องครับ จากที่ดูตัวจุดแรกตรงนู้นนะครับผึ้งบินมานี่ครับ ต่ำๆเลยนะครับเลียดมาคิดว่าจะอยู่แถบนั้นนะครับ ก็มานี่ก็มาเจอนี่ครับ เครือดอกสะอึกเต็มเลยนะครับ พรานต้นก็เดินนำไปนู่นแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูครับจะเจอหรือเปล่านะครับผึ้งนะครับ น่าจะอยู่ใกล้ๆครับเพราะว่ามันบินเลียดต่ำมากนะครับ ไม่ได้บินโด่งบินสูงอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับไม่ได้เก่งอะไรนะครับ ก็สังเกตเอานะครับ คิดว่าน่าอยู่แถบๆนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปเดินดูกับพรานต้นนะครับสวัสดีอีกรอบครับ <laughs> เดินตามตัวมานะครับกับพรานต้นนะครับนู่นนะครับ ผึ้งกินอยู่นู่นนะครับประมาณสัก200 เมตรนะครับ มานี่ครับเจอครับต้นมะม่วงนี้ครับตรงไหนครับพรานต้นครับ
นะครับ
ชี้เลยครับ อยู่ข้างบนนู่นนะครับ โอ้โห
ไม่รู้ฝั่งนี้ครับ
ซ่อนมากนะครับผึ้งนะครับ ดูงี้ไม่เห็นนะครับนู่นนะครับ ตรงกลางนู่นนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูครับน่าจะอ่อนนะครับรังไม่ใหญ่หรอกนะครับเล็กๆครับ แต่ก็ขอนะครับมาไกลครับวันนี้ครับ จัดไปครับพี่น้องครับเดี๋ยวขึ้นไปดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ทำครบมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลุยกันเลยครับ ให้พานต้นขึ้นไปนะครับเดี๋ยวผมตามขึ้นไปด้วยนะครับ ไปถ่ายข้างบนใกล้ๆนะครับ อ๋อเกือบให้ดู ลืมให้ดูทาซานปีนต้นไม้นี่ครับทักษะการปีนขั้นสูงนะครับขึ้นทุกต้นครับ <laughs> ไม่เคยเกี่ยงครับ <laughs>
ใส่เครื่องบิน
ผึ้งอยู่บนนู้นนะครับดำๆนะครับ โอ้โห ดีหน่อยครับผึ้งหน้านี้ไม่ค่อยดุนะครับ แต่ก็ต่อยพานต้นทุกรังนะครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับ <laughs> หยุดควันเลยครับพานต้นครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเราตามพานต้นขึ้นไปนะครับขึ้นมาแล้วนะครับผึ้งครับอยู่นี่นะครับก็ กำลังเต็มนะครับพานต้นบอกนะครับ เดี๋ยวควันใส่สักครู่นะครับ มาครับพานต้นครับ
แค่ให้ติ่งก็ติ่มมันยิ่งกลางบ่
ฮะ
ติ่มมันข้าง
โอ้โหคิดว่าจะเต็มนะครับถอดวงกลางแล้วนะพี่น้องครับ พานต้นบอกอย่าพึ่งให้ผึ้งแตกนะครับขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปสักครู่นะครับนู่นนะครับขานู้นชอบถ่ายรูปนะครับ ยกนิ้วหน่อยครับ นี่ครับผึ้งนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปให้พานต้นสักครู่นะพี่น้องครับ เดี๋ยวตัดนะครับพี่น้องครับโอ้โหผึ้งไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่เลยนะครับ ถอดวงกลางแล้วก็น้ำผึ้งเราดูจะไม่ค่อยมีด้วยนะครับ โอ้โหขอต้นครับ น้ำผึ้งครับ เข้าหน้าผมเลยครับ <laughs> เกือบจะต่อยตาครับ เดี๋ยวตัดนะครับสักครู่ครับกวาดผึ้งก่อนนะครับไม่ค่อยมีมือเลยครับพานต้นครับ ให้ผมเปลี่ยนทิศก่อนครับ นู่นเลยครับผึ้งครับ ลงไปข้างล่างนู่นหมดเลย หัวน้ำก็ดูไม่ค่อยจะมีด้วยนะครับยังได้อยู่ครับพานต้นครับถือว่าโอเคอยู่นะครับ นี่ครับรังนะครับ เดี๋ยวตัดนะครับเดี๋ยวให้พานต้นถ่ายนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผึ้งครับพานต้นครับ ตัดได้ไหม อย่าถ่ายเป้าครับ
ระวังมันบินเข้าไปนะครับ
โอ้โหเก่งเป้าแตกครับไม่ได้ครับพานต้นครับ มุมโอเคไหมครับ
โอเค
อยู่ฝั่งไหนครับฝั่งนั้นนะครับ
นี่แหละ ครับ
ชัวร์นะครับ
ฝั่งนี้แหละงาม
ปานต้นบอกฝั่งนั้นงามแล้วนะครับ
มาตรฐาน
<laughs> โอ้โหน้ำผึ้งอะไรเนี่ยผึ้งขี้เกียจหรือเปล่าครับ ไม่มีน้ำเลยนะครับ
เอา
เดี๋ยวตัดนะครับพี่น้องครับ ไหนครับมาครับผมถือให้ครับ ไม่นะครับ
เนี่ยเอาโอเคนะ
มันต้นหาจุดที่โอเคอยู่นะครับ
นี่แหละ
ชัวร์นะครับ
งาม
<laughs> งามนะครับงาม งามงาม งามก็งามครับ ขอรังนะครับ ถุงอยู่ไหนครับพันต้นครับ
เอาก็ไม่ดิ
นู่นครับ <laughs> เดี๋ยวครับ
อันนี้ก็ไม่ดิถึงว่าไงดิ
ไหนครับไม่ใช่ครับ
ทุ่งไงดิ
ถุงสะพายครับ เราต้องเอาผึ้งใส่นะครับ
โอ้
<laughs> ถูกต้องครับ ใส่ย่ามแบบนี้พี่พานโทนช่องสร้างรายได้จากธรรมชาติแก แนะนำมานะครับก็สะดวกดีนะครับ พานโทนหนามเล็บเหี่ยวครับ <laughs> ต้นไหนต้องมีหนามครับ เหมือนว่าจะไม่ต่อยนะครับ ขอไปหมดนะครับพี่น้องครับมันก็อ่อนนะครับ ชายล่างตรงนี้ก็อ่อนนะครับ ขอไปด้วยนะครับ ขอบนี่ ขอไปทำขี้ผึ้งครับ นี่ครับอ่อนนะครับนี่นะครับ อ่อนนะครับ ไว้ตรงไหนได้บ้าง นี่ไหม เอาเลย เดี๋ยวนะครับ ผึ้งไปบินใส่ผมปกปักปกปักเลยครับ นี่ไม่ได้ใส่หน้ากากเหมือนพานต้นนะครับ เราไม่เอานะครับ ขอหมดนะครับอย่าว่ากันนะครับ
อืม
โอ้โหลมแรง ภาพโอเคไหมครับท่านครับ
โอเคครับ
กล้องให้ผมด้วยนะครับ
มาตรฐานครับ
<laughs> ISO หรือเปล่าครับ บินเข้าปากแล้ววะ ใส่ถุงสักครู่นะครับ ใส่ได้ไหมเนี่ย ใส่ได้ไหมครับพันต้นครับ
หายมองตัวลงมาสักหน่อยเลย
ถุงมันเล็กเลยครับ
โอ้โหลมแต่ยันแล้วอะ
ใส่ไม่ได้ครับพันต้นครับ
ไงดิ พวกไงมัน
มาอยู่ครับ สักครู่นะครับพี่น้องครับ ลมแรงครับ เอาลืมโชว์ตัวอ่อนนี่นะครับ ก็อาจจะเป็นเที่ยวสองแต่ว่าอ่อนนะครับ เต็มครับพี่น้องครับ
ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับ <laughs>
มันเล็กอยู่วะนะ น่าจะได้นะครับ ได้ไหมพานต้น ซูมดังไว้ครับ ได้เลย ไม่ได้เลย ไม่ได้ได้ไงวะ ครับเก็บรังก่อนนะครับ ไม่ได้ลีลาอะไรนะครับ มันต้องใจเย็นๆนะครับไม่งั้นเดี๋ยวผึ้งเละนะครับ อือฮึ อะไรครับ
หัวมือดีขึ้นมา
เดี๋ยวใส่เกสรนะครับ ต้องไกลนิดนึงเดี๋ยวขี้คบมันร่วงใส่นะครับ โอเคไหมครับพันต้นครับ
โอเคครับ
ภาพสวยแน่นะครับ เดี๋ยวตัดเกสรก่อนนะครับ โอ้โหก้อนหัวน้ำไม่ค่อยจะมีครับ มีที่ได้เกสรนะครับนี่นะครับ แจ่มอยู่นะครับ
โอ้น้ำมันกี่ไรวะเนาะตรงนี้เนี่ย
โอ้โหแถบนี้ ขนาดว่าเครือดอกสะอึกเต็มอยู่ตรงนั้นนะครับ นี่เราอาจจะเจอผึ้งขี้เกียจนะครับพันต้นครับ
ไหน
ต้องหน่อยครับเอาแล้วครับ
ครับเอาเลยครับ หนึ่งแม่ครับ
<laughs> หมานนะครับ สายหมาน ได้ทุกรังครับ โอ้โห แทบไม่มีครับพานต้นครับ น่าเสียดายนะครับ เดี๋ยวไปต่อครับพี่น้องครับ ถ้า ไม่ได้ก็อาจจะเห็นแค่นี้นะครับไปครับลงครับ